โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
หนูไม่มีใครรู้สักคนเลยครับ
อะไรนะเพื่อนไม่อยู่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วเคปอะ
พี่เทบูแม่บุ๋ม
ว้าย
ป้าพาหมูไปเปลี่ยนชุดหน่อย
ว้ายน่าสงสาร คนเต็มประเทศทำไมเพื่อนมีอยู่สองคนล่ะ
อะไรนะคะ
คนมีอยู่เต็มประเทศเพื่อนมีอยู่สองคนเหรอ
ไม่ใช่กูหมายถึงเพื่อนเพื่อนหนูไงที่แบบหนูอยู่ด้วยอ่ะคนอื่นพวกติดการพนันทำมงทำมานเดหมดเลยดูแลนี่ไม่มีใครอยู่สักดม
หาเพื่อนใหม่หาเพื่อนใหม่
เออว่ะ เพื่อนเดียว เออ เนื้อ เพื่อนไหมก็ไม่อยู่ เดี๋ยวทักไปแล้วไม่ตอบ ไม่อยู่ ไม่มี ไม่รัก ม้าทำอะไรหรอม้า
อะไรนะ
ม้าทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำอะไรเดี๋ยว ก็ปล่อยเช่ารถนี่แหละแล้วก็เดี๋ยว ไม่มีอะไรทำก็เดี๋ยวไปเล่นวาโลมั้ง ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ชุดนี้สวยมากนะ
เราจะทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ ไม่มีใครอยู่สักคนหนูอยู่คนเดียว เฟย์ก็ไปแข่ง ตอนแรกมีเฟย์อยู่
เปก็ไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่ครับ ป้าชุดนี้หนูน่ารักเปล่า
ลองฝึกวาโลใครเล่นก็เล่นเถอะ
น่ารักชุดอะไรก็น่ารัก
จะวกแตกไมเกรนขึ้นนะเล่นทีนึงอะ ถ้า Free Fire อะไรเงี้ยพอได้อยู่ไง วาโลนี่ไม่ไหวอะ
ป้าว่าอะไรนะ ป้าชุดนี้หนูน่ารักไหม
น่ารักครับน่ารัก
ป้าได้ชุดนี้หนูน่ารักไหม
ชุดไหนหนูก็น่ารัก ใส่ไปเถอะ
เพราะว่าหนูน่ารักใช่ไหม
น่ารักหมดแหละ ใช่
ป้าว่าสีชมพูกับสีฟ้าอะไรน่ารักกว่า โห
ไหนเขาดูสีชมพูหน่อย
นี่สีฟ้า
สีฟ้าน่าจะเข้ากว่าปะ
สีฟ้าเดากับหมูกว่าเหรอ
ใช่
ใส่หมวกอะไรดีอะทุกชม ฮะ อันนี้น่ารักไหม หรือว่าเปลี่ยน ดีกว่า ป้าชุดนี้น่ารักไหมป้า เนี่ย
ชุดนี้ไม่ได้เคยใส่ไปแล้วเหรอ
ไม่เคย ป้าไปเห็นของใครมาเนี่ย
นั่นน่ะดิ
เออป๊าไปเห็นใครใส่
ชุดมันมีนิดเดียว เฮ้ยได้
ชุดเมื่อกี้นึกว่าหลุดออกมาจากโรงเรียนกังนัม
นี่เหรอวะ
ใช่
แล้วหนูใส่ ดูนี้เหรอวะ
ไม่ใช่หมายถึงว่านึกว่าหลุดไปจากโรงเรียนกังนัม
เอามันดีไหมล่ะ
ก็แล้วแต่มุมมองอ่ะ
แล้วมุมมองป๊าคิดว่ามันดีไหม
รู้สึกแขนมันใหญ่ๆไปเปล่าสำหรับเราอ่ะ
หนูด้วนป๊าจะบอกว่าหนูด้วนใช่ไหม
ด้วนอ่ะมันไม่มีแขนบอกแขนใหญ่มันไม่ใช่ด้วน
นั่นแหละหนูด้วนแขนใหญ่อย่างหนูด้วน
ด้วนอะไร
ป๊าว่าหนูด้วนน่ะ
ก็มีครบสองข้างนี่ก็ไม่ด้วน
ไม่ใช่ ป๊าไม่เด้าใจผมไม่ดูด้วยแล้ว
<laughs>
ป๊าฟันหนูไม่รู้เรื่องป๊าหูตึน หูไม่ดีป๊าไปหาหมอไหมป๊า
ก็พูดให้มันดังๆดิ
ป๊าแก่แล้วหนูเข้าใจ หูตึงอาการหูตึงอะไรหนูเด้าใจไม่เป็นไรหรอกนะ
<laughs>
ป๊าหนูน่ารักเปล่า หนูน่ารักไหมครับ
ขาวทั้งชุดเลยเหรอ
ใช่ครับ น่ารักไหมป๊า
น่ารักครับน่ารัก
ป๊ามองอะไรอ่ะ
ฮะ
ตอนที่ป๊าบอกน่ารักป๊าไม่ได้มองหนู
อ้าวแล้วมองใครอ่ะ
ไม่รู้ ป๊าเหมือนมองเพดานอยู่แล้วบอกว่าน่ารักอ่ะ เนี่ย
ปกติไม่เคยเห็นใส่สีขาวนะนี่
อันเปลี่ยน แปลว่าหนูผิดปกติ ใช่ไหมหนูผิดปกติใช่ไหม วิป๊าดูดิ อันเนี้ย
อันนี้คือโชว์รอยสักที่ไหล่ถูกปะ
แล้วมาว่ามันเท่ไหม
ไม่
แม่งกูสักซะที่บอกว่าไม่
อันนี้ล่ะมา
เหมือนเคยใส่ไปแล้วไงไอเนี่ย
กูใส่ตอนไหนวะ
โชว์หนังสือพิมพ์อ่ะ วันนี้ข่าวว่าอะไรป้าไปอ่าน
มันไม่มีชุดให้หนูใส่เลยอ่ะ
ได้ข่าวว่าชุดเพิ่งลงยังไม่มีให้ใส่อีกเหรอ
ใครบอกเพิ่งลง ไม่จริงอ่ะ
เสื้อตัวนี้เหมือนคุณป้าล้างจานอยู่ข้างบ้าน
ฮะ ป้าว่าอะไรนะ
เปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้พูดอะไรเลย
ข้างบ้าน เหี้ยว่ากูเป็นป้าข้างบ้าน
ป้าถ้าหนูใส่โดดกอ่ะเนี่ย ป้า น่ารักไหม
เออก็โอเคนะ
แล้วมีสักลายนิดหน่อยเนี่ย อันนี้โดเดบ่
ไม่นิดนะ
ฮะ
ลายไม่นิดนะ ลายพรางอยู่นะ
ป้าว่าหนูควรใส่ เนี่ยไอ้ผมยังไง หือ แบบติดกิ๊บใส่หมวก ติดกิ๊บหรือใส่หมวก
ใส่หมวก
งั้นหนูติดกิ๊บ ป้าทำหนูทำไมอ่ะ
กล้ามเนื้อกระตุกโทษโทษโทษ
ป้าว่าหมวดไหนป้า ป้าดูหมวดเร็ว อันไหน อันนี้ไหม อันนี้ อันนี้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  นี้
มันเยอะไปปะ
นี่แม่มา อันนี้เนาะโอเค
ชอบอันไหนก็อันนั้นแหละ
ป้าหนูน่ารักยัง
น่ารักแล้วครับ จะไปไหนเนี่ย
ไว้ทำผมต่อ
อันนี้คือแปลงโฉมไปหาเพื่อนใหม่
ไม่ใช่ ไม่เอาอ่ะไม่อยากหาเพื่อนใหม่เดี๋ยวเพื่อนน้อยใจ เดี๋ยวหาหนุ่มใหม่ยังง่ายกว่าอีก ดูดิ อันนี้น่ารักยังป๋า แต่เมื่อกี้อะไรน่ารักกว่า น่ะ
อันไหนก็อันไหนนะ
อันนี้กับผมเมื่อกี้เหรอ
จำไม่ได้แล้วอะ
เอ้าก็เมื่อกี้ไง ที่มัดผมมามัดผมวันถัดเปียป้าว่าแบบไหนดีกว่า
ขอดูหน่อยได้ปะ
อ่ะ
ผมมัดมันอยู่ไหนแล้ววะทุกคน
เนี่ย กับเนี่ย ฮะนี่ กับนี่ อันไหน กับนี่
อันใหม่มันก็จะดูเรียบร้อยหน่อยอะ
แล้วอันเดาอ่ะ
อันเก่ามันก็จะดูแบบ เก่าๆหน่อย
เก่าเดาเดาเหรอขอบคุณที่กดซับให้หนูนะ แล้วมาว่าแบบไหนดีกว่า
แบบไหนก็ดีเลือกเลย
ป้าไม่เปลี่ยนผมมั่งเหรอ
ฮะ
ไม่เปลี่ยนผมเหรอป้า
เหมือนพี่ทุเลย
ป้าตัดหน้าม้าตื่นดิม้า ม้าหน้าม้าตื่น มา เบียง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  ไม่เอา ไม่เอาอันนี้อันเมื่อกี้ปะอันนี้ปะ
เอาจริงดิ
นะ
เอาจริงเหรอ
มาอันนี้เท่สุดๆไปเลย
อันเนี้ยนะ
น่ารักดู
เหมือนเอาชามข้าวมาครอบแล้วก็มาตัดตามรูปชามอ่ะ
มาวันนี้ มาวันนี้มา วันนี้ นี่เลย
เหมือนใส่วิกอะเหมือนแบบใครดึงแล้วหลุดไปเป็นอันนี้ออกถอยมาเป็นผาปลอมอะ
ว่าหนูชอบอันนี้ มาทำผมนี้แหละ เท่มู
แล้วใครจะจำได้เนี่ย
คุณจำได้หมด มาไป มา จ่ายตังค์มา มา เอ้า มาจ่ายตังค์หนู มา นี่มา ไป
โอ้รั่วใหญ่ไม่เอาอะ
นี่น่ารักอ่ะ มาไป มา ไปเถอะ มา
ไป
เอ้าป้าไม่จับปุ่มตรงนั้นล่ะ
ทรงมันดูได้ที่ไหนอะ
มาคุณทำมาตื่ นมันน่ารักนะมาตื่น
ทรง
เร็ว
มันตลกอะดิคนเขาหัวเราะกัน
ไม่ตลกคงหน้าตาดีรุ่นตัดอะไรวู้หล่อหมดละบ้า
ไหน ดูดียังเนี่ยแว่นมันมัวหรือเปล่า
ดีมาไม่ตัดเลย ไป มาไม่ตังเร็ว
อ่าไปใส่มาใส่วันหนึ่งแล้วกัน
เย้ บ้าทำหนูทำไมอ่ะ บ้าน่ารักจังเลย ป๊าม้าป๊าม้ามาถ่ายรูปกันมา มาถ่ายรูป ป๊าม้ายืนข้างหลาน มาถ่ายรูปดังหนึ่งสองสาม เท่ชะมุกเลยดู
ตรงนี้เข้าไม่ถึงจริงอ่ะ
ฮะ
เข้าไม่ถึงทรงนี้จริงอ่ะ
ไม่รู้แหละมันป้าเปลี่ยนแล้วป้าห้ามเปลี่ยนกลับ อุ้ยโคตรเท่อะ
จกแคปยังอายเลยนะไม่กล้ามาจกแคปแล้วเนี่ย
เท่มู เท่ชะมุก หันไปทางไหนก็เท่
ไอ้แม่เราก็น่ารัก
ซ้ายก็เท่ขวาเฮ้ยมันโดนคนเอารถไป
พอแค่แหละ แต่
มันมีโดนเอารถเดียวไป
พี่
ทำไมอ่ะ พี่ มีโดนเอารถหนูไปอ่ะ พี่ครับ
ครับ
มีคนเอารถหนูไปอ่ะ
ใครเอาไปอ่ะพี่ไม่ได้มองเมื่อกี้พี่เมิงอ่ะ
อะไรนี่มันไปไหน
พาไปอ่ะ
อะไรพี่ผมก็ยืนอยู่เนี่ยพี่ไม่เห็นหรอ
ไม่รู้ พี่เขาใส่หู เอ็นทีนะ
ไม่ใช่หัวทองไง
เนี่ย
อ่าได้
พี่ เอามาลูกเดียว
รถผมครับ
ลูกเดียวเนี่ยเดียวปุ่มล็อกได้
รถผมครับคุณเอาคือรถผมทำไมเนี่ย
รถเดียวครับเนี่ยเดียวปุ่มล็อกได้เนี่ย
รถผมครับมั่วแล้วครับเนี่ย
ลูกเดียวครับ ใครอ่ะ
บอกว่ารู้สิครับ ลงจากรถผมได้ครับ
รถเดียวครับ พี่นั่นแหละลงไป
โอ้ ได้ครับเดี๋ยวเจอกัน
ฮะ
คุณขโมยรถผมทำไมเนี่ย
รถเดียวเนี่ยเดียวล็อกได้เนี่ยอันไหนพี่ล็อกดีน่ะพี่ล็อกดิ
รถผม
พี่ล็อกรถพี่ ไหนล็อกใหม่
ล็อกคันนี้เนี่ยเนี่ย
ไหนพี่ล็อกใหม่
เห็นไหมเนี่ย
มั่ว แล้วทำไมเกียวเด้ารถได้อ่ะ อ่ะล็อกใหม่อ่ะล็อกใหม่อ่ะ อ่ะเห็นไหม ล็อกยังไงให้เด้าได้ อ่ะ
เดี๋ยวล็อกละ
น่ะเห็นไหม เดวลองหน้า
เคเคเคเอาไป
ของเดวครับเนี่ย
ให้ยืมให้ยืมครับให้ยืมเอาไปเลยครับให้ยืมให้ยืม
ของเดวครับไม่ได้ให้ยืม
ไปเลยครับไปเลยครับเจอกันครับให้ยืมให้ยืมครับ
ของหนูครับพี่นั่นแหละขโมยรถหนูอ่ะ
เดี๋ยวหลังเดี๋ยวเกาหลีเอามาให้เก็บเลยนะครับขอบคุณครับที่ใช้บริการ
ของเดวครับ
ขอบคุณครับผม
มาดูดิ
ไม่จีบอ่ะไม่จีบหนุ่มอ่ะไม่ชอบหนุ่ม
ป้าไม่ปลดป้อนหนูล่ะ
NTR หรอ
หนูมีแล้วอะดิ
ฮะ
มีมันไม่มีอ่ะ ใครวะเมื่อกี้
ชวนขึ้นรถแล้วก็ถามชื่อขอเบอร์ตามสเต็ป
ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวพี่ทุเรียนรู้
อ๋อเดี๋ยวมันทับไลน์ใช่ไหมล่ะ
วนไหม ไปถึง52ไปถึง52
พี่ทูทำอะไรอ่ะ
เออเอา
สวัสดีครับมิเกล
ดีครับ
คุยเรื่องเวลาร้านอยู่ครับ
พี่คนนั้นใครอ่ะพี่ทูคนที่จกแท็บมาที่ใส่หูฟังอ่ะ
คนไหนนะ
ที่ใส่หูฟังตรงนู้นอ่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะหนูลองไปถามไหม
เขาจะมวยลกเดียวเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มมาคุยกับเขาดิ
เนี่ย ถามดีว่าใคร
ได้ครับมีอะไร
เนี่ย
ให้ยืมแล้วไงครับรถเอาไปสิครับ
รถเดียวครับ
เพิ่ง อ๋อไอ้คนนี้เพิ่งเข้าแก๊งมาใหม่พี่ยังไม่รู้ชื่อมันเลยชื่ออะไรก็ไม่รู้
มึงเดาแดงด้วย
ใช่ใช่ใช่
เขาเอารถเดียวไปอ่ะ
เอ้า
หนึ่งหนึ่งไหมสี่แยกไฟแดง
ไม่ เออ
มาดิ
พี่ชกให้ละเกล
มา
อุ้ย เอาดี เฮ้ยเอาดี ไอ้ยเอามือให้น้องหน่อยนะอ๋อ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่
<laughs>
ดีดู
อ่า
อ่ะ มาดิ มาดิ
มาดิมาดิ
พี่ก็มาดิ
มาดิ
พี่ก็มาดิ
มาดิก็มาดิ
พี่ก็มาก่อนดิ
มาดิมาดิ
พี่ก็มาดิ
มาดิ ดิ มาดิจะเชิงอะไรเยอะแยะเนี่ย
นี่
เสีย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 พี่ชุบให้ก็ได้ครับ
วาย ฮึ เฮ้ย เล่นกับใครไม่เล่น
<laughs>
พี่ชื่ออะไรบอกมา
ไม่ ไม้อะไรเนี่ยไม้อะไรเนี่ย
ชื่ออะไรบอกมา
ไม่บอก
ใครวะ ใครอ่ะพี่ภู
ไม้อะไรก็ไม่รู้กิ้งกองเนี่ยไม้กิ้งกองอ่ะ
เขาเพิ่งเข้ามา
เอ้าทำไมกิงกองงั้นพี่ก็โดนไม้กิงกองตีอะดิ
ก็มันคือท่าไม้กิ้งกองเนี่ย
เอาก็หนูตีท่าไม้กิงกองเนี่ย
โอ้ไม้ท่าอะไรก็ไม่รู้
ปกติก็ตีแต่ท่าไม้ติงตองนะ ว่ามีแต่คนตายเพราะไม้ติงตองหนูเยอะเลยนะ ใครวะ
เฮ้ยเหนื่อยใจว่ะ ไม้กิ้งกองเอ้ย
เสียงคุ้นๆว่ะ
คุ้นยังไงครับคุ้นยังไง
ไม่รู้อ่ะแต่มันทุ้มมากเลย ไม่น่าเป็นเด็กใหม่นะ
คุ้น เด็กใหม่ครับเด็กใหม่เพิ่งเข้ามา
ไม่น่าใช่หรอ
เพิ่งเข้ามาครับเพิ่งเข้ามา
ไม่น่าจะเชื่อ
ไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อล่ะ
ไปดีกว่า
เจอกันครับอย่าลืมซ่อมรถให้ด้วยนะ
รถหนูครับ ป้าเป็นไงหนูเด็กบ้างป้า
เก่งมากเป็นไง รู้ชื่อยัง
ไม่รู้ ก็เขาไม่บอกอ่ะแต่เขาบอกแต่เขาว่าเสียงดุ้งดุ้งมากเลยแต่ไม่รู้อ่ะแต่ช่างมันเถอะเขาจะเชื่ออะไรก็เรื่องของเขา
อาจจะอยู่ในเบอร์เราก็ได้นะ
ไม่มีอ่ะ โอ้โหคนเพียบเลยแลนอ่ะ
ชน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 
หนูไม่เดียวนะ วิมันมือไอเรียกมันมือ
<laughs> เหม่อจริงอ่ะ
มันมือ เขาบอกว่าหนูตีไม้ติ้งตงอ่ะ
มาเลยนะ
ไม้ติ้งตง
มาติงรอฮะตีมาติงตองเหรอ
เขาบอกว่าหนูตีท่าไม้ติ้งตง
แล้วติงตองจริงปะ
ไม่ใช่ติ้งตงดิโดไหนอ่ะมันติ้งตงอ่ะ ป๊าม้าหูตึงนะนี่
ไม่ใช่แค่หูนะที่ตึงไม้ก็ตึงมีดก็ตึงเหมือนกัน
ไหนดูดิ